AuraBlue มีอายุมา หก เดือน
ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ขายไปแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนขวด ยอดขายรวมประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้าน AuraBlue นะคะ เรามีระบบที่ support เราไม่ต้องมานั่งแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเอง ค่าจัดส่งสินค้าเนี่ย ตัวนี้ AuraBlue support ให้ทั้งหมด คนที่ทำงานประจำ นักศึกษา แม่บ้าน มีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว คุณก็สามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้ค่ะ AuraBlue ก็เริ่มจากประสบการณ์ของพี่ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา เรารวบรวมทุกๆปัญหาเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์ แล้วก็ผิว แล้วเราก็ค่อยๆเอามาแก้ปัญหาต่างๆ แล้วมาเกิดเป็น AuraBlue โดยที่หลายๆคนอยากจะใช้สกินแคร์ที่มันดี แต่ว่าด้วยรายได้หรือด้วยอะไรต่างๆ พอมันราคาแพงก็มันทำให้ซื้อซ้ำหรือใช้ต่อเนื่องไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็มาเอาตรงนี้มาตีโจทย์แล้วมานั่งคิดกันว่าเราจะทำสินค้าออกมาให้เป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมที่ดี และก็ตอบโจทย์ปัญหาผิว แล้วก็จะทำให้ราคาสินค้าสามารถจับต้องและเข้าถึงได้
ที่ฝนทำ AuraBlue อ่ะเพราะฝนมองว่าสกินแคร์คือสิ่งสำคัญขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้ แล้วก็สกินแคร์ที่ดีที่สุดฝนมองว่าเป็นเซรั่มฝนก็เลยทำ AuraBlue ออกมาเป็นเซรั่มวิตามินซี มันคือการบำรุงขั้นที่ลึกที่สุดของการบำรุงขั้นพื้นฐานทั่วไป ดังนั้นฝนจะใช้เทคโนโลยีเป็นตัว encapsulation กับตัว Nanomax ค่ะ
ตัว AuraBlue เนี่ยเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ สอง ตัวด้วยกัน คือตัว Nanomax กับตัว Encapsulation สอง ตัวนี้เอามารวมกันเพื่อห่อหุ้มตัววิตามินซีและตัวสารสกัดต่างๆ เพื่อให้มันเข้าไปสู่ผิวชั้นที่เกิดปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาผิวได้ดีขึ้น โดยทั่วๆไปแล้ววิตามินซีเนี่ยเวลาโดนอากาศมันจะระเหยไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเทคโนโลยีที่เราใช้อะค่ะ มันจะห่อหุ้มตัวสารสกัด แล้วก็นำพาสารสกัดเราเข้าไปสู่ผิวชั้นที่ลึก เหมือนเวลาเรากินยาที่มีแคปซูลห่อหุ้ม พอมีแคปซูลห่อหุ้มปุ๊บเนี่ยไอตัวแคปซูลเนี่ยมันจะนำพาตัวสารสกัดต่างๆอ่ะเข้าไปสู่ผิวชั้นที่มันมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวไม่กระจ่างใสเข้าไปแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด
ก็จะทำให้ผิวกระจ่างใส ผิวชุ่มชื้น ลดพวกริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ทุกคนสามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทุกช่วงอายุค่ะ แล้วก็ทุกปัญหาผิวค่ะ หรือแม้แต่คนที่ไม่มีปัญหาผิว แต่ต้องการบำรุงผิวก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนสวยได้อย่างต่อเนื่อง ห้า ขวดแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตกขวดละไม่ถึง สองร้อย ผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าให้ความสนใจเรามากๆเลย
AuraBlue มีอายุมา หก เดือน
ตอนนี้ขายไปแล้วทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนขวดค่ะ ยอดขายรวมประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้าน ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเอาสินค้าคนอื่นมาขายเราไม่สามารถควบคุมมาตรฐานได้ เราไม่สามารถควบคุมตัวสินค้าได้ เราก็เลยเอาสิ่งที่เราเจอมาทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็เอามาทำผลิตสินค้าของตัวเอง โดยที่เราสามารถควบคุมการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยค่ะ มันทำให้เราสามารถกล้าที่จะทำการตลาดหรือส่งต่อให้กับลูกค้าได้ได้รับของดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝนเอาประสบการณ์ สิบห้า ปีฝนมานั่งเขียนเลยเขียนเป็นข้อข้อข้อเป็นเป็นหน้ากระดาษเลยว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาในการอยู่ในวงการเครื่องสำอางและออนไลน์ มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเราต้องเลือกโรงงานที่สามารถที่จะผลิตสินค้า ที่ตอบโจทย์ของเราได้จริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเป้าเราใหญ่มากใช่ไหมคะดังนั้น partner เราอะสำคัญที่ฝนเลือกโรงงานนี้เพราะว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานอันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะแล้วก็ฐานผลิตอยู่ที่ญี่ปุ่นดังนั้นมาตรฐานการผลิตของเขาจะค่อนข้างสูงอยู่ละพอสินค้าเราผลิตในที่ที่เราไว้วางใจได้การตลาดเราจะสามารถวิ่งไปข้างหน้าได้เรื่อยๆเลยค่ะ ฝนมีความคิดว่าฝนอยากให้ทุกคนรู้จัก AuraBlue ดังนั้นฝนก็จะทำการตลาดไปในในทางแบบตูมเดียวเลยค่ะเพื่อที่ให้คนส่วนใหญ่เข้าถึง AuraBlue และรู้จักได้ยินชื่อ AuraBlue มากที่สุด อย่างบางทีเราทำไปครั้งสองครั้งสามครั้งเขาอาจจะยังไม่รู้จักเรา แต่ว่าการตลาดในความคิดของฝนคือมันต้องหลอกหลอนให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทดลองใช้สักครั้งหนึ่ง หลอกหลอนในที่นี้คือไปที่ไหนก็เจอ AuraBlue เปิดทีวีช่องไหนก็ต้องเจอ AuraBlue เข้าไปออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มก็ต้องเจอ AuraBlue ค่ะ แต่พอเขาได้ทดลองใช้ปุ๊บวนกลับมาที่สินค้าค่ะ พอสินค้ามันดีมันจะเกิดการซื้อซ้ำ
โน่ทำอะไรอ่ะ มึงมา Business มึงทาเซรั่มมึงทาทำไมวะ
ก็มาออกกำลังกายเราก็ดูแลหุ่นใช่ไหมเราทาเซรั่มเราก็ต้องดูแลหน้าเราด้วยไง
เออ เออ
หน้าหุ่นดีหน้าเราก็ต้องดีด้วย
Aura Blue เซรั่มใช้แล้วหน้าใสแบบชิมิโนโตะ
สำหรับ AuraBlue ฝนขายผ่านตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายหนึ่งคนก็เท่ากับการเปิดร้านหนึ่งสาขา ตอนนี้ AuraBlue มีตัวแทนจำหน่ายทั้งหมด สามพัน กว่าคน ก็เท่ากับมีร้าน สามพัน กว่าสาขา สินค้าก็จะถูกกระจายไปถึงลูกค้าทั่วประเทศพร้อมๆกันค่ะ เราตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่เลยค่ะ สิบ ล้านขวดต่อปี แล้วก็เราก็ค่อยๆมาซอยเป้าหมายทีละนิดค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง และจุดสำคัญคือฝนตั้งไว้ว่าฝนต้องการให้เซรั่ม AuraBlue เป็นที่รู้จักในทุกบ้าน ทุกบ้านต้องใช้ แล้วก็
เรามีจุดมุ่งหมายว่าเราอยากให้ เจ็ด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศไทยได้รู้จัก AuraBlue และได้ใช้ AuraBlue ค่ะ ตอนขายของออนไลน์เมื่อก่อนอะมันลำบากมากเลยนะ ยิ่งขายดียิ่งเหนื่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอ่ะจะต้องแพ็คของเอง ส่งของเอง แล้วขนส่งเขาก็จะมีเวลาตัดรอบบ่ายสองโมงบ่ายสามโมง ยิ่งขายดียิ่งทำไม่ทัน ดังนั้นฝนเลยมองว่าเราไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มันเป็นปัญหาที่จะต้องทำให้แม่ค้าออนไลน์อ่ะเสียรายได้ ดังนั้นทุกคนเอาเวลาทั้งหมดที่มีค่าของเขาไปเรียนรู้วิธีการขายค่ะ แล้วก็พอเรียนรู้วิธีการขายเสร็จปุ๊บหาลูกค้าพอขายของได้แค่คีย์เข้าระบบ พอคีย์เข้าระบบปุ๊บ ทางเราสามารถจัดส่งและทำให้ทั้งหมด ทำให้ใครๆก็สามารถทำออนไลน์ได้ค่ะ ตอนนี้ AuraBlue นะคะ เรามีระบบที่ support คนที่ไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำนักศึกษาแม่บ้าน หรือคนทุกคนที่อยากจะขายของออนไลน์ หรืออยากจะทดลองขายสินค้า หรือทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยฝนแนะนำว่าลองศึกษา AuraBlue ดูนะคะ เพราะว่า AuraBlue เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ ของแม่ค้าออนไลน์ได้ โดยการที่เราไม่ต้องมานั่งแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเอง ค่าจัดส่งสินค้าเนี่ยตัวนี้ AuraBlue support ให้ทั้งหมด แล้วก็มีระบบการทำงานที่ค่อนข้างสะดวก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเรียนอยู่ หรือจะทำงานประจำเลี้ยงลูกอยู่ มีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว คุณก็สามารถคีย์ออเดอร์เข้าระบบ แล้วทางบริษัทจะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า ลูกค้าได้รับสินค้ารวดเร็วค่ะ แล้วที่สำคัญจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งเลขพัสดุให้กับลูกค้าเลย โดยที่แม่ค้าไม่ต้องมานั่งเช็คเลขพัสดุแล้วส่งให้ลูกค้า
พื้นที่ของวงการนี้ยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะฝนจะบอกว่าอยากให้กำลังใจทุกๆคนที่อยากเข้ามาในวงการนี้ค่ะ ว่าวงการนี้จริงๆแล้วมันมันเดินไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ง่าย แต่อยากให้ทุกคนอ่ะศึกษาและเรียนรู้มันให้ดีก่อนที่จะเข้ามาในวงการนี้ แล้วก็ลุยมันให้เต็มที่เลย วันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม มันมีอุปสรรค มันมีปัญหาที่เราต้องเจออยู่แล้ว แต่อยากให้คุณมั่นใจในเป้าหมายและสิ่งที่คุณวางไว้ว่าคุณจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ก็ขอให้คุณเดินไปแล้วก็แก้ปัญหาไปทุกๆวันนะคะ แล้วก็รับรองว่าถ้าคุณมั่นใจในธุรกิจหรือในสิ่งที่คุณจะทำคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าสนใจ AuraBlue นะคะ เข้าไปใน Google หรือ Facebook นะคะ พิมพ์ AuraBlue นะคะ A U R A B L U E AuraBlue ค่ะ แล้วก็จะมีตัวแทนจำหน่ายเยอะแยะมากมายคอย support ลูกค้าทุกๆท่านค่ะ